ถือเป็นคู่มวยในฝันของใครหลายๆคนเลยทีเดียวนะครับ ระหว่าง The Iron Man รถถังจิตรเมืองนนท์ที่จะมาป้องกันแชมป์วันมวยไทยในรุ่นฟลายเวทพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์กับแชมป์ต่างกติกา Kicking Machine ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าเจ้าของแชมป์วันคิกบ็อกซิ่งในรุ่นฟลายเวทเช่นกันนะครับ ที่ไฟต์นี้ข้ามกติการับบทมาเป็นผู้ท้าชิง โดยทั้งคู่ครับจะชกเป็นคู่นำในศึก ONE Friday Fight หรือ ONE ลุมพินีครั้งที่ สามสิบสี่ ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง กันยายนนี้ที่สนามมวยเวทีลุมพินี โดยจะถ่ายทอดสดในทุกแพลตฟอร์มของ ONE Championship ตั้งแต่เวลา หนึ่งทุ่มครึ่งเป็นต้นไป ทางช่องของเราครับ มวยไทย อะราวด์เดอะเวิลด์ ขอพาท่านผู้ชมครับไป preview คู่มวยหยุดโลกคู่นี้กันนะครับ ปูมหลังของทั้งคู่นะครับ เริ่มจากทางด้านของรถถังจิตรเมืองนนท์กันก่อน ซึ่งต้องบอกว่าเป็นนักชกที่น่าจับตามองตั้งแต่เดินทางมาชกในกรุงเทพใหม่ๆ ด้วยสไตล์การชกอันดุดันกล้าได้กล้าเสีย แต่หลายไฟครับเจ้าตัวก็พิสูจน์ให้แฟนๆมวยได้เห็นว่ามีการวางแผนเกมการชก โดยรู้ว่าในแต่ละไฟต์ควรจะต้องชกในรูปแบบไหน เพื่อจะได้สอดคล้องกับเกมการชก ฉะนั้นการก้าวมาเป็นนักชกในระดับแถวหน้าของศึกวันแชมเปี้ยนชิพจึงไม่ใช่เรื่องที่โชคช่วยอย่างแน่นอน ในขณะที่ซุปเปอร์เล็กครับก็เข้ามาชกในเมืองกรุงในฐานะดาวรุ่งที่น่าจับตามอง ด้วยสไตล์การชกที่ฉลาดเฉลียว อาวุธที่แม่นยำคมกริบ ออกได้จัดจ้าน เป็นเจ้าของแชมป์เวทีมวยมาตรฐานอย่างลุมพินี และแชมป์ประเทศไทย รวมถึงเจ้าของรางวัลนักมวยไทยยอดเยี่ยมประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ของการกีฬาแห่งประเทศไทย เรียกว่าซุปเปอร์เล็กคือนักชกชั้นนำและแนวหน้าอย่างไม่ต้องสงสัย การโคจรมาเจอกันของมวยคู่นี้ครับ ถือเป็นคู่มวยในฝันของแฟนๆมวย ตั้งแต่สมัยที่ทั้งคู่ครับยังไม่ได้ชกในสังกัดของวันแชมเปี้ยนชิพ หรือแม้แต่ในรายการของวันเองก่อนหน้านี้ครับก็เคยประกบให้ทั้งคู่เจอกัน แต่สุดท้ายแล้วก็มีเหตุทำให้แคล้วคลาดกันจนได้ บทวิเคราะห์สำหรับมวยคู่นี้ครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าทั้งคู่ค่อนข้างจะมีสไตล์การชกที่เป็นเอกลักษณ์และโดดเด่น รถถังครับเป็นมวยพันดุ อาวุธหนักหน่วงรุนแรงกล้าได้กล้าเสีย ในขณะที่ซุปเปอร์เล็กเป็นยอดมวยฝีมือเชิงสูง อาวุธที่เด็ดขาดและสวยงาม โอกาสที่จะเจอรถถังครับหันมาใช้ฝีมือในการชก และซุปเปอร์เล็กเปลี่ยนมาเป็นมวยไฟเตอร์เดินเข้าหา ดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่น่าเซอร์ไพรส์อย่างแน่นอน ฉะนั้นเกมการชกที่น่าจะเป็นไปได้ของมวยคู่นี้ นั่นก็คือรถถังครับเป็นฝ่ายอาศัยความแข็งแกร่งเดินหน้า และพยายามกดดันอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่ซุปเปอร์เล็กเองก็ต้องอาศัยจังหวะดักบวกดักสวน ซึ่งถ้าเป็นสถานการณ์ปกติก็เชื่อได้เลยว่า จังหวะการออกอาวุธบวกกับความแม่นยำของอาวุธ โดยเฉพาะศอกน่าจะเป็นทีเด็ดหรือไม้ตายในการคว้าชัยชนะของซุปเปอร์เล็กได้เป็นอย่างดี ทว่าจากการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนของซุปเปอร์เล็กเมื่อวันพุธที่ สิบสาม กันยายนที่ผ่านมา เป็นเหตุการณ์ที่สร้างความประหลาดใจให้กับแฟนๆมวยเป็นอันมาก เพราะซุปเปอร์เล็กเป็นฝ่ายเอ่ยปากเองว่า อาจจะแขวนนวมในเร็วๆวันนี้ รวมถึงลักษณะอากัปกิริยาที่ไม่ค่อยจะมั่นใจเหมือนไฟต์ก่อนๆหน้านี้ ชนิดที่เรียกว่าบอสชาตรีต้องออกมากู้ความเชื่อมั่น โดยบอกว่าซุปเปอร์เล็กอาจจะไม่ได้แขวนนวมอย่างเด็ดขาด แต่กำลังสนใจ mixed martial arts อยู่ และไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามครับที่ทำให้ซุปเปอร์เล็กพูดออกสื่อแบบนี้ คะแนนความเชื่อมั่นของนักชกจากบุรีรัมย์น่าจะหล่นวูบอย่างเห็นได้ชัด และนี่ก็เป็นเหตุผลที่น่าจะเชื่อได้เลยว่าเมื่อปะทะไปแล้ว รถถังที่มั่นใจเปี่ยมด้วยความเชื่อมั่นในตัวเอง น่าจะอาศัยพละกำลังที่เหนือกว่า ไล่บทขยี้ซุปเปอร์เล็กที่พยายามจะคอยโต้และคอยสวนนะครับ แต่มากยกไปแล้วรถถังที่มั่นใจในตัวเองมากครับ น่าจะเป็นฝ่ายบทและเอาชนะคะแนนป้องกันแชมป์วันมวยไทยในรุ่นไฟเวทไว้ได้อย่างสวยงาม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับบทวิเคราะห์ แฟนๆคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างสำหรับมวยคู่นี้สามารถแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ และถ้าชอบคอนเทนต์ของเราโปรดสนับสนุนในทุกช่องทางของเราด้วยนะครับ